ท่านป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยค่ะแล้วท่าน
คุณแม่เป็นมะเร็ง
ใช่ค่ะเป็นมะเร็งปากมดลูก
ครับ หายแล้วเหรอครับ
แล้วปัจจุบันนะหายแล้วค่ะ
ฮะ
วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวคาเฟ่ลับของเมืองโคราชครับบอกเลยว่าลับจริงๆต้องเข้าไปตามซอกเล็กๆถ้าไม่ติดต่อเจ้าของร้านเนี่ยเข้าไปยากนิดนึงครับแต่พอไปถึงร้านแล้วบอกเลยครับว่าว้าวมากๆให้บรรยากาศแบบอบอุ่นครับเหมือนไปนั่งจิบชาอยู่บ้านเพื่อนที่ประเทศอังกฤษพูดเหมือนเคยไปอังกฤษอย่างนั้นแหละ <laughs> เจ้าของร้านนะครับเขาจัดบ้านออกมาให้ได้บรรยากาศที่อบอุ่นมากๆครับชื่อร้านว่า Sticky Willy House ครับซึ่งเป็นหญ้าชนิดหนึ่งที่ขึ้นตามยุโรปและมันเป็นสมุนไพรด้วยครับทุกคนจะบอกว่าร้านนี้เหมาะกับแม็กมากเลยครับแม็กชื่นชอบสมุนไพรเจ้าของร้านเขาก็ชอบสมุนไพรจนนำสมุนไพรไทยเราเนี่ยมาทำเป็นคาเฟ่ครับเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนะคาเฟ่สมุนไพรครับพอเข้ามาถึงร้านครับเจ้าของร้านมีน้ำลอยดอกกุหลาบมาเป็น welcome drink ให้ครับบอกเลยประทับใจมากครับ
โอ้โห โอ้ยดี
มันก็น้ำเปล่าธรรมดานี่แหละครับแต่ลอยด้วยดอกกุหลาบครับจากอากาศร้อนๆเดินทางมาเหนื่อยๆมันหายเป็นปลิดทิ้งเลยครับนี่แหละทุกคนคือสิ่งที่แม็กอยากจะพยายามบอกทุกคนเสมอว่าสมุนไพรมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมันก็อยู่คู่กับสังคมไทยมานานมากครับถ้าให้นึกถึงสมัยก่อนเลยก็เป็นน้ำลอยดอกมะลิเราก็จะได้กลิ่นอโรมาของดอกไม้ครับที่มันหอมอบอวลเวลาเราดื่มแล้วมันก็จะชื่นใจด้วยความที่จริตตรงกันครับแม็กก็เลยขออนุญาตสัมภาษณ์เขานิดนึงแต่แม็กได้ลืมเอาไมค์ไปครับเสียงสัมภาษณ์อาจจะไม่ค่อยชัดเดี๋ยวแม็กจะบรรยายไปให้ฟังแล้วกันเนาะจุดเริ่มต้นของการเปิดคาเฟ่ครับพอดีคุณแม่คุณตัวเนี่ยเขาป่วยเป็นมะเร็งครับคุณตัวเลยลาออกจากงานเพื่อมาดูแลแม่ด้วยความที่คุณตัวสนใจทางด้านสมุนไพรและคุณแม่เนี่ยก็ชื่นชอบการปลูกสมุนไพรอยู่แล้วระหว่างที่คุณแม่เข้ารับการรักษาของแพทย์แผนปัจจุบันนะครับมีการให้ยาให้คีโมก็จะเกิดภาวะความเครียดร่างกายก็จะได้รับความร้อนจากเคมีต่างๆคุณตัวก็เลยให้คุณแม่ปลูกสมุนไพรที่ท่านชื่นชอบครับและคุณตัวเองก็ศึกษาทางด้านสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นและมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงให้คุณแม่ทานครับแต่จริงๆแล้วเป็นกุศโลบายของคุณตัวเองครับที่อยากให้คุณแม่ไม่โฟกัสกับโรคที่เป็นอยู่แล้วก็ทานอาหารให้มีประโยชน์มากขึ้นนั่นเองครับเพื่อที่จะทำให้การรักษาของแพทย์แผนปัจจุบันง่ายขึ้นและทุกคนเชื่อไหมครับคุณแม่ของคุณตัวหายจากโรคมะเร็งแล้วครับ
มันหอมมากอ่ะ
คุณแม่ก็มีอาการคือป่วยคือท่านป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยค่ะแล้วท่าน
คุณแม่เป็นมะเร็ง
ใช่ค่ะเป็นมะเร็งปากมดลูก
ครับ หายแล้วเหรอครับ
แล้วปัจจุบันนะหายแล้วค่ะมีตัวสมุนไพรหลายตัวที่ตัวจะเน้นหาตัวที่ช่วยต้านสารอนุมูลอิสระซึ่งตัวก็อาจจะไม่ได้แบบว่าถึงขั้นว่าเรามันหายเพราะจากอันนี้อะไรหรือเปล่าเนาะแต่ว่าทางแพทย์แผนไทยแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยก็ตรวจแล้วก็คือไม่มีเพราะว่าไม่พบเลยตอนนี้คือหายไปแล้วนะแม่เนาะคือหายไปเลยค่ะประมาณสักน่าจะ2
ฮะ
ปีแล้ว
2 ปีแล้วด้วยนะ
2 ปี ซึ่งถือว่าเร็วมากนะคะ
ครับ
ถ้าตามจริงว่ารักษาเนี่ยเสร็จสรรพประมาณแค่1 ปีเท่านั้นแค่ 1 ปีแล้วก็เราจะเคยได้ยินเนาะว่าพวกโรคมะเร็งอ่ะมันจะเป็นโรคของแบบจิตใจเรื่องของจิตใจเขาบอกว่า
อืม ใช่
ตัวเชื้ออยู่อย่างเงี้ยอาจจะอยู่ได้แค่เท่านี้เท่านี้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่คนก็อยู่ได้ยาวขึ้นอาจจะเป็นเรื่องของแบบสภาพจิตใจหรืออะไรเงี้ยค่ะตู้ก็เลยเน้นไปทางเรื่องนั้นมากกว่าเหมือนเราให้เขามาทำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้แม่ก็เกิดเป็นแบบเขามีกำลังใจยิ่งมาเปิดร้านอย่างเงี้ยยิ่งทำให้เขามีกำลังใจมากขึ้นคือพอคนมาก็ให้กำลังใจเขาหรือว่าเขาเห็นว่าเออลูกทำได้ขนาดนี้เขาก็เหมือนกับมีแรงที่จะแบบว่า สู้ต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจะบอกงี้คุณผู้ชมครับ รักษาตามแพทย์แผนปัจจุบันอ่ะถูกแล้ว มุมมองในเรื่องของด้านสมุนไพรนะ เป็นตัวช่วย มะเร็งเนี่ยมันจะมีในเรื่องของความเครียดสภาวะอารมณ์ คนที่เป็นส่วนใหญ่อ่ะจะถูกรับข้อมูลมาว่าอยู่ได้ไม่นาน
ใช่
ทีนี้มันยิ่งเกิดความเครียด คุณเห็นไหมที่คุณตัวบอกตั้งแต่แรกก็คือ หาเอาสมุนไพรมาให้คุณแม่เพราะคุณแม่ชอบ ให้คุณแม่เริ่มปลูก แล้วเราก็มาดูตัวสมุนไพรที่มันมีฤทธิ์ต้านของอนุมูลอิสระ ต้านอนุมูลอิสระมันก็ทำให้เซลล์มะเร็งมันไม่มันชะลอการเติบโต ถ้าพูดถึงสรรพคุณในการรักษาของสมุนไพรมันอาจจะไม่ได้ช่วย 100%หรอก แต่มันเป็นองค์รวม
ค่ะ
ที่มันทำให้โรคเนี้ยมันหายเร็วขึ้น ชาสมุนไพรที่ร้านของคุณตัวนะครับเขาก็จะมีหลากหลายมากเลยครับ อย่างตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นแก้เครียดไมเกรนเขาจะมีสมุนไพรทั้งไทยและนอกเลยนะครับ หลักๆเลยเนี่ยจะมีใบมิ้นท์ด้วยครับ แล้วก็ดอกดาวเรืองครับ คุณตัวเขาเก่งมากเลยนะครับ มีการจัดสมุนไพรให้ออกมาสีสันสวยด้วย โดยที่ไม่ได้ใส่สีอะไรลงไปเลยนะครับ ชาตัวแรกที่แม็กได้ชิมนะครับ ชื่อว่า From the Garden ครับ ชาตัวนี้สีสันสวยงามและหอมมากๆครับ ขอชิมนะครับ
ค่ะ
โหหอมมาก
ร้อนๆนิดนึงอาจจะไม่ร้อนมาก
โอ้ แค่จิบชาไปอึกแรกทุกคนบอกเลยครับ มันหอมขึ้นจมูกและมันสดชื่นมากๆ จากอากาศร้อนๆอยู่นะครับ หายเครียดขึ้นมาทันทีเลย และชาตัวเนี้ยแม็กว่าเป็น signature ของทางร้านเลยครับ แม็กชอบมากๆ เขาผสมผสานชาออกมาได้ลงตัวมากครับ มีสมุนไพรไทยทั้งนั้นเลยครับ อย่างที่เห็นอยู่ก็จะเป็นกลีบของดอกบานไม่รู้โรยครับ ชาตัวนี้ครับถ้าดื่มก่อนนอนเนี่ยจะทำให้เราหลับสบายผ่อนคลายระบบประสาทครับ โอ้ย ตัวนี้ดี
อันนี้ชอบใช่ไหมพี่แจ็คชอบใช่ไหม
ตัวนี้ดีมาก ชาตัวนี้หอมมากๆ ทุกคนกินแล้วรู้สึกสดชื่นคลายเครียดเลยครับ และยังมีรสชาติหวานด้วยนะฮะ คุณตัวบอกกับเรานะครับว่าไม่ได้ใส่หญ้าหวานหรือไม่ได้ใส่น้ำตาลอะไรลงไปเลยครับ เป็นรสชาติจากชาล้วนๆหรือสมุนไพรล้วนๆเลยครับ ตัวนี้แม็กชอบมากครับ เป็นคนนอนไม่ค่อยหลับอยู่แล้ว จนต้องขอคุณตัวให้เอากลับบ้านให้แม็กด้วย ที่ร้านของคุณตัวยังมีสูตรชาอีกเยอะมากครับ อย่างเช่นช่วยลดคอเลสเตอรอลแก้เครียดนอนหลับ หรือบำรุงเลือดสตรี ใครอยากจะไปซึมซับบรรยากาศชิลๆ relax relax เหมือนไปนั่งจิบชาอยู่ที่อังกฤษนะครับ แนะนำให้ติดต่อไปที่คาเฟ่ของคุณตัวก่อนนะครับ เนื่องจากที่ร้านคุณตัวเนี่ยมีขนาดเล็กครับอาจจะรองรับลูกค้าได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่
ก็ ร้านจะเปิดทุกวันจันทร์ โทษค่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะก็สามารถมากันได้ที่ถนนยมราชค่ะอยู่อำเภอเมืองโคราชนะคะ <laughs> แล้วก็สามารถที่จะจองเข้ามาก่อนก็ได้ค่ะเพราะว่าร้านมีแค่3โต๊ะเองแล้วก็เราเลยอยากให้ลูกค้าที่มาเนี่ยค่ะได้แบบว่านั่งกันสบายๆอะไรเงี้ยแล้วก็
อ๋อ
พวกชาต่างๆก็จะมีเสิร์ฟอย่างที่ให้พี่แม็กได้ลองชิมจะมีมากกว่านี้อีกนะคะถ้ายังไงลองแวะเข้ามากันดูใช่ค่ะ
ติดต่อเข้ามาก่อน มีเพจมีอะไรเดี๋ยวแม็กปักไว้ให้เนาะ
ค่ะได้ค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับคุณแม่ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณแม็กมากเลยค่ะที่แวะมานะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ